สวัสดีครับ พบกับผมนะครับนาย Anda Thongsima นะครับ ปัจจุบันเป็นนักศึกษาชั้นปีที่ 4 นะครับคณะบริหารธุรกิจสาขาการตลาดดิจิทัลนะครับของมหาวิทยาลัยเอเชียอาคเนย์ นะครับ ก็พอดีว่าเมื่อวานเนี้ยครับผมได้ไปเจอคลิปดราม่าคลิปหนึ่งบนแอปพลิเคชันของ TikTok นะครับโดยที่ในเนื้อหาคลิปนะครับจะมีผู้ใช้งานนะครับหรือว่าเจ้าของบัญชีเนี่ยเขาได้มีการถ่ายวิดีโอนะครับเป็นการเข้าพักโรงแรมที่หนึ่งแล้วกันนะครับเพราะว่าทางเจ้าของคลิปเนี่ยเขาได้มีการพาครอบครัวนะครับไปท่องเที่ยวที่จังหวัดชลบุรีเขตพัทยานะครับแล้วก็เขาได้มีการจองโรงแรมในราคา 2,000 บาทนะครับแล้วก็หลังจากที่ทางลูกค้าครับได้เข้าไปเช็คอินนะครับที่โรงแรมนี้ ปรากฏว่าประตูที่จะเข้าห้องพักครับเกิดการเสียหายนะครับสรุปก็คือตัวเซ็นเซอร์ของประตูเนี่ยไม่สามารถอ่านค่าของตัวคีย์การ์ดที่จะแปะเข้าไปได้ นะครับก็ในเนื้อหาคลิปครับก็จะเป็นประมาณนี้เดี๋ยวผมลองให้ดูคร่าวๆก่อนนะครับ นะครับ นะครับก็คือเราจะเห็นว่าผู้เข้าพักเนี่ยต้องนั่งรออยู่ที่หน้าห้อง แล้วก็จะมีทั้งช่างกับพนักงานโรงแรมนะครับ ช่วยมาตรวจเช็คว่าโอเค เกิดการเสียหายอะไรบ้าง นะครับ โดยที่ทางผู้ใช้บัญชีนะครับเขาได้แจ้งมาว่าทางโรงแรมอะครับไม่ได้มีการบริการอะไรเพิ่มเติมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนห้องพักให้ใหม่ หรือว่าการที่เชิญลูกค้าครับไปนั่งรอที่ล็อบบี้ไหม เพราะว่าอากาศหน้าห้องที่ลูกค้าไปนั่งรอเนี่ยค่อนข้างที่จะร้อนจัด แล้วก็บวกกับแสงแดดที่ส่องเข้ามาอย่างเต็มที่เลย นะครับ แล้วก็ทางผู้ใช้บัญชีนะครับเขาก็แจ้งมาว่าในระยะเวลาที่รอนะครับรอช่างซ่อมประตูให้เนี่ยใช้เวลาอยู่ประมาณ 1 ชั่วโมงครึ่งนะครับในระหว่าง 1 ชั่วโมงครึ่งเนี่ยทางผู้เข้าพักหรือว่าผู้ใช้บัญชีนะครับก็ต้องทนนั่งรออยู่ที่หน้าห้อง นะครับก็โอเคทางผู้เข้าพักก็คิดว่าโอเคคงไม่มีปัญหาอะไรเพิ่มเติมก็คือรอได้ นะครับแล้วก็หลังจากที่ซ่อมประตูเสร็จเข้าไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับปรากฏว่าแอร์ในห้องนะครับทำงานไม่ปกติอีกแล้วนะครับก็คือมีแต่ลมร้อนออกมาอย่างเดียวเลย นะครับแล้วก็ทางฝ่ายภรรยาหรือว่าฝ่ายผู้หญิงนะครับเขาได้มีการเข้าไปเช็คในห้องน้ำเพิ่มเติม เพราะว่าทางฝ่ายหญิงนะครับเขามีอาการภูมิแพ้นะครับแพ้ฝุ่นแพ้ กลิ่นอะไรแบบนี้ครับนะครับปรากฏว่าในห้องน้ำครับมีทั้งฝุ่นมีทั้งคราบไม่พึงประสงค์นะครับทำให้ฝ่ายหญิงเนี่ยเกิดอาการไม่พอใจแล้วก็ไม่ชอบการบริการของที่นี่เลยนะครับเพราะว่าให้ประสบการณ์ที่ดีกับลูกค้าได้ค่อนข้างที่จะแย่นะครับก็เลยอยากจะทำการยกเลิกการจอง หรือว่ายกเลิกการเข้าพักเพื่อที่จะไปหาโรงแรมใหม่ นะครับหลังจากที่ผมได้เจอประเด็นดราม่าหรือว่าปัญหาต่างๆ ที่แสดงบนเนื้อหาคลิปมาแล้วอะครับผมก็เลยมานั่งคิดดูว่าสมมติว่าถ้าวันหนึ่งนะครับทางโรงแรมสามารถนำเทคโนโลยี AI อะครับเข้ามาช่วยสร้างประสบการณ์หรือว่าสร้างบริการที่ดีให้กับลูกค้าได้เนี่ยผมว่ามันน่าจะโอเคเลยนะครับตัวอย่างเช่นก็คือสมมติถ้าเกิดว่าทางโรงแรมนะครับมีการสร้างแอปพลิเคชันหนึ่งขึ้นมาโดยที่มี AI นะครับมาช่วยวิเคราะห์นะครับว่าปัจจุบันนะครับอุปกรณ์ต่างๆ หรือว่าไฟฟ้าน้ำประปาในโรงแรมเนี่ยมีสถานะเป็นยังไงพร้อมใช้งานไหม นะครับหรือว่าทางโรงแรมนะครับอาจจะมีแอปพลิเคชันนะครับไว้ให้กับลูกค้าที่มีการทำการจองเข้ามา เพื่อที่ว่าจะให้ลูกค้าครับสามารถเข้าไปเช็คนะครับสถานะการใช้งานได้ก่อนที่จะเข้าพักนะครับว่าโอเค ปัจจุบันห้องที่เราจะไปพักเนี่ยแอร์ใช้งานปกติไหมประตูเป็นยังไงนะครับแล้วก็น้ำประปายังใช้งานได้ปกติไหม นะครับแล้วก็ทางโรงแรมนะครับมีการทำความสะอาดหรือยังนะครับมีตารางเวลาในการทำความสะอาดไหมนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าโรงแรมสามารถนำ AI เข้ามาช่วยตรงนี้ได้เนี่ยผมว่าจะเกิดประโยชน์ทั้งสองฝั่งเลยนะครับก็คือจะเห็นได้ประโยชน์ทางฝั่งลูกค้านะครับก็คือลูกค้าสามารถเข้าไปเช็คข้อมูลแบบเรียลไทม์ได้นะครับเช็คสถานะการใช้งานของโรงแรมได้ว่าโอเค ปัจจุบันห้องที่เราจะเข้าพักเนี่ยมีสถานะการใช้งานที่พร้อมพร้อมเลยไหมนะครับแต่ว่าถ้าเป็นประโยชน์ของทางฝั่งโรงแรมนะครับก็คือโรงแรมสามารถรับรู้ได้นะครับรับรู้ล่วงหน้าก่อนเลยว่าปัจจุบันนะครับอุปกรณ์ต่างๆ ภายในโรงแรมของเราเนี่ยเกิดการเสียหายไหมหรือว่ามีตรงไหนที่กำลังจะเสียหายนะครับอย่างเช่นโอเคแอร์ห้อง 401 นะครับควรที่จะล้างหรือว่าเปลี่ยนอะไหล่ไหมเพราะว่ามีการแจ้งเตือนมาว่าแอร์มีการผิดปกติอย่างเงี้ยครับ ใช่ก็เลยมองว่าถ้าเกิดว่าทางโรงแรมนะครับสามารถนำ AI เข้ามาแก้ปัญหาตรงนี้ได้ ผมมองว่ามันโอเค work มากนะครับส่วนบนแอปพลิเคชันเราก็สามารถนำตัว UX นะครับหรือว่า UI เข้ามาตกแต่งเพิ่มเติมบนแอปพลิเคชันได้เลย นะครับ ก็หลังจากที่ได้ฟังประเด็นดราม่าแล้วก็ในส่วนของตัวเทคโนโลยีใหม่ที่ผมแนะนำเข้าไปอะครับ ก็สามารถนำไปใช้ประโยชน์เพิ่มเติมได้ หรือว่าถ้าเกิดว่าใครนะครับอยากจะนำไอเดียนี้นะครับเข้าไปช่วยตกแต่งเพิ่มเติม หรือว่าไปช่วยสร้างบริการเพิ่มเติม อันนี้ผมมองว่ามันโอเคเลย นะครับ ก็ยังไงก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมแล้วก็รับฟังสวัสดีครับ